เดี๋ยวจะพาไปดูการล้างถังนะฮะ และการบรรจุน้ำถัง เราจะล้างแบบง่ายๆเรายังใช้คนล้างอยู่นะครับ ผมว่ามันสะอาดกว่า นะฮะ ก็ยังใช้แปรงขัดด้านในด้านนอกอยู่ฮะ ใช้น้ำยาล้างถังนะฮะ เป็นแก้ว ใสๆอยู่ข้างหลังนะ ฮะ นั่นก็จะผสมน้ำยาล้างถังซึ่งใช้ได้ทั้งภายนอกภายในนะ ก็จริงๆแล้วก็ใช้คน3คนนะฮะทั้งล้างทั้งบรรจุนะ ก็เฉลี่ยก็วันละประมาณ1,000 ถังฮะ เครื่องก็มีฮะพวก 3 in 1 2 in 1 4 in 1 อะไรก็เราก็มีจำหน่ายแต่เราก็ ยังใช้อย่างเดิมอยู่นะ คนจะได้มีงานทำด้วยแล้วก็ล้างได้สะอาดด้วยครับ แบบนี้ ล้างแล้วพักแล้วก็มาบรรจุนะ อย่างเงี้ย นะ เดี๋ยวขอเข้าหน่อย เครื่องบรรจุนะ ก็เป็นแบบ เครื่องบรรจุแบบ semi-auto นะครับ ตัวนี้ก็จะจุได้200ถังต่อชั่วโมงนะฮะ ก็ใช้ คนบรรจุแค่คนเดียวนะ ทำไมถึงบรรจุได้เร็วเพราะว่าบางที่หลายท่านมีปัญหาเรื่องน้ำมาเสิร์ฟถังไม่ทันนะฮะข้างบนเราใช้เป็นโซลินอยด์วาล์วไฟฟ้านะฮะ1 นิ้ว2ตัวแล้วก็ปั๊ม2ตัวนะฮะอัดเข้ามา แบบนี้ครบพอนะฮะ พอข้างนอกก็ ล้างถังแล้วก็ดันเข้ามานะครับ ก็ทำงานคนเดียวนะฮะ เรายังใช้น้ำร้อนอยู่นะฮะเราไม่ได้ใช้พวกน้ำอบนะ ก็สะดวกดีฮะ แล้วก็ หดสวยกว่า เร็วกว่าด้วย แต่ว่าก็จะ เปลืองไฟโต๊ะเปลืองแก๊สเปลืองไฟอะไร แต่ที่นี่เราใช้โซลาร์เซลล์นะฮะ เดี๋ยวจะพาไปดูฮะ เดี๋ยวพาไปดูจุดขึ้นน้ำหน่อยฮะเราทำแบบง่ายๆฮะ เราอนุรักษ์ของเก่า อยากให้ ลูกน้องมีงานทำ นะครับเราไม่ได้ขาย ตามกระแสเหมือนคนอื่นนะที่ว่า4 แพ็ค 100อะไรพวกนี้เราไม่ได้ขายฮะเพราะว่า เราเน้นบริการและเน้นคุณภาพของน้ำนะครับอันนี้เป็นส่วนของถังน้ำนะ ก็จะมีแท่น แบบนี้ไหลไปแล้วก็จะมีรถมาขึ้นน้ำด้านหน้า ก็จะไม่ค่อยเหนื่อยแรงหน่อยนะครับ ใช้คน อย่างที่บอกนะก็ คน3คนนะ ถังพันถังเฉลี่ย ในการล้างบรรจุนะครับ ก็ทันนะทัน แปรงล้างถังก็ ง่ายๆฮะก็ที่เรามีจำหน่ายเราใช้เองครับ พอดั้มมันสึกเราก็เอา PVC แล้วก็เกลียวปล่อยมายึดๆเนี่ย ก็ยังใช้ต่อได้ฮะ แบบนี้ ถึงจะดูโบราณหน่อยแต่ก็สะอาดนะครับ อันนี้เป็นน้ำยา เหมือนกันน้ำยาล้างถังเหมือนกัน โอเค อันนี้เราก็ซื้อน้ำยามาผสมเองครับ ประหยัดดีฮะแล้วก็ล้างลองมาหลายยี่ห้อยี่ห้อนี้ โอเคแล้วฮะใช้มานานแล้ว นี่ฮะเครื่อง RO ถังด้านหลังนี่เป็น ปั๊มปรับ เติมน้ำยาปรับค่า pH นะครับ มันเหมือนกัน เหมือนกับโรงน้ำหลายๆที่นะฮะการปรับค่า pH การล้างไส้เมมเบรนเราจะล้างพร้อมกันหมดเลยทุกเครื่องนะฮะ เราก็จะ มีการต่อระบบท่อเอาไว้สำหรับล้างไส้เมมเบรนพร้อมกันมันทำให้หนึ่งคือประหยัดนะครับ ลดเวลาด้วย แล้วก็สะดวกสบายด้วยครับใช้เวลาประมาณ 6-7 ชั่วโมง ที่นี่ก็จะล้างประมาณ 3-4 เดือนครั้งนะฮะ เครื่องนี้ที่บอกนะฮะตัวนี้8 ปี เมมเบรนยังใช้ของเก่าอยู่ ค่า TDS ไม่เกิน 12 นะฮะ ส่วน พวกนี้ก็จะเป็นไส้4 นิ้ว เดี๋ยวผมก็จะ modify ให้เป็นเครื่อง1 คิวหมดละ ก็เอา3ไส้นี้ออกแล้วก็ใส่กระบอก1 คิวครับ แต่ว่า ระบบน้ำที่เอามาดันเข้า ต้องดีนะ รายละเอียดพวกนี้นี่ ถ้า อยากทราบก็เดี๋ยวทำคลิปให้นะ หรือว่าใครสงสัยก็ แตะ add ไลน์ด้านล่างนะฮะ ในคอมเมนต์นะฮะหรือด้านบนนะฮะ ผมก็จะตอบหรือไม่ก็จะมีทีมตอบให้นะครับ ก็ช่วยๆกันนะครับ add ไลน์ แอดมานะฮะ ก็ มีอะไรสอบถามเราก็บอกหมดนะฮะเพราะที่นี่ เป็นศูนย์เรียนรู้อยู่นานแล้วครับเฉพาะคนที่รู้ฮะก็จะมาอย่างเมื่อเช้านี้ก็มี ผู้ที่กำลังจะทำน้ำดื่มที่จังหวัดชลบุรีนะ ก็มาขับรถจากชลบุรีมาหาเราก็ พาดูตั้งแต่ต้นเลยว่าทำยังไง ธุรกิจมันเป็นยังไงใช้อะไรบ้างอะไรแบบนี้ฮะ ไม่มีกั๊กฮะเพราะว่า ผมก็ลำบากมาก่อน ก็ไม่อยากให้เห็นใครลำบากนะ รายละเอียดมัน ปัญหาของแต่ละที่มันไม่เหมือนกันนะถ้าเราไปเอาวิธีแก้ปัญหาของคนอื่นมาใช้เนี่ยแล้วมันไม่ตรงกันเนี่ยมันก็ไม่จบนะ ฮะ เดี๋ยวฮะ เดี๋ยวจะพาไปดู ตรงนี้ เดี๋ยวจะพาไปดูด้านบนนะครับ ที่เป็น ส่วนเก็บนะส่วนเก็บบรรจุภัณฑ์ เราจะเก็บเอาไว้อยู่ชั้น2ทางฝั่งนี้อ๋อเมื่อกี้ลืมแนะนำทางฝั่งนี้ก็จะเป็นเครื่องทำน้ำถ้วยนะฮะ ออโต้แบบ1หลุมนะครับ เอาไว้ใช้ ทำแบรนด์ให้ลูกค้านะครับ ก็จะมีลูกค้าที่ว่าเป็นห้างร้านเป็น หน่วยงานเป็นอะไรที่ว่าเขาใช้ปริมาณไม่เยอะนะฮะ ก็เราจะผลิต1หลุมนะฮะ อันนี้เป็นด้านบนนะฮะที่เก็บขวด บรรจุ ของเรานี่เราต่อยอด ด้วยการคือลงน้ำเนี่ยกำไรมันก็ ถ้าบริหารจัดการดีๆกำไรก็ประมาณ 15% นะฮะแต่เราต้องบริหารดีจริงๆนะ ที่นี่ก็ อันนี้เป็นระบบ โซลาร์เซลล์อินเวอร์เตอร์เราเนี่ยฮะ ที่นี่ติด ทั้งหมด 30K นะฮะ จะประหยัดไฟไปเดือนละ 18,000 นะฮะ ติดมา5 ปีแล้วฮะที่นี่ เราติดเองครับผมเป็นวิศวกรไฟฟ้า พวกนี้ก็ ทำงานผ่าน Wi-Fi หมายถึงว่าเราสามารถตรวจเช็คการทำงาน ว่ามันผลิตไฟได้จริงตามสเปคไหมผ่านมือถือนะคือในส่วนตัวผมเนี่ยผมไม่ได้มาที่นี่นานแล้วฮะ เราใช้การบริหารจัดการผ่านมือถือเอา เรามีระบบ ในการตรวจสอบนะ ตรวจเช็ค ไม่ว่าจะเป็นการใช้ ระบบ LINE ฮะระบบกล้องวงจรปิดระบบ GPS อะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนะฮะ ตรงนี้จะเป็นจุดที่นะฮะ พนักงานมา สแกนหน้านะฮะก็จะมีกล้อง ธรรมดาเลยนะ พอพนักงานมาสแกนหน้าตรงนี้ มันก็จะไปเด้งที่มือถือ HR ไปเด้งที่มือถือ เรานะฮะเด้งที่มือถือเจ้าของนะ เพื่อให้รู้ว่ามีพนักงานคนไหนมาบ้างแล้วนะครับเราอยู่ที่ไหนเราก็รู้ว่ามีพนักงานมากี่คนแล้วมันก็จะเข้าไปในระบบ คำนวณรายได้ให้เองครับว่ามากี่วันซ้ายกี่วัน ต้องจ่ายเงินเดือนเท่าไหร่อะไรพวกนี้ครับ ส่วนกล้องวงจรปิดเราก็ ใช้เป็นกล้องWi-Fi ที่เขาขายกันในท้องตลาดนะครับแต่ว่าก็ต้องใช้ยี่ห้อ ดีๆหน่อยแต่คำว่ายี่ห้อดีๆหน่อยของผมก็ราคาไม่ถึงพันนะ ต่อกล้องฮะ เราจะใช้เป็นของ V-Star Cam นะ ก็ใช้มานานแล้วฮะใช้เยอะเลย ที่นี่ก็น่าจะ เกือบ20ตัวนะ เดี๋ยวจะพามาดูในส่วนของการจัดการบ้างนะฮะ ใช้คนไม่เยอะนะฮะนี่ฮะ เดี๋ยวพามาดู นี่ก็จะดูตั้งแต่ การขายการลงบันทึกข้อมูลการเงิน ทุกอย่างครบเลยนะฮะ เราจะใช้ระบบที่เรียกว่าระบบ โปรแกรมสำเร็จรูปนะฮะนี่ฮะกำลังโชว์อยู่ ก็จะทำงานง่ายฮะแล้วก็ข้อมูล ไม่ตกหล่นฮะ แล้วก็ เราสามารถรู้กำไรขาดทุนต่อวันได้เลยนะฮะ ผ่านมือถือเราไม่ต้องอยู่เราก็รู้นะเราสามารถจะเปลี่ยน ราคาขายราคาอะไรเช็คได้ผ่านมือถือที่ไหนก็ได้นะ ทางเรามีเป่าถังใช้เองด้วยนะ ส่วนนี้เรื่องการติดตามรถนะฮะเราก็ใช้เป็นระบบ GPS นะฮะ เดี๋ยวนี้ใช้แอป ไม่แพงฮะซื้อมาก็ไม่ถึงพันนะ ใช้ดีใช้ดีติดตามเร็ว ติดตามได้ทุกคันในแอปเดียวนะ เดี๋ยว ถ้ายังไงเดี๋ยวจะทำเป็นคลิปส่งไปให้ดูว่ามันผมใช้แบบไหนนะ ถ้า ต้องการข้อมูลหรือ มีปัญหาอยากรู้ข้อมูลอะไร ก็ฝากข้อความโดยการเข้าไปแตะลิงก์ ด้านบนนี้นะฮะ เดี๋ยวผมก็จะมาตอบให้นะครับแล้วก็ถ้ามีเวลาว่าง เดี๋ยวผมจะทำคลิป รายละเอียดต่างๆที่ คำถามหลายๆท่านถามมาอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมจะทำคลิปโดยละเอียดให้เลย ว่าในส่วนของผมนี่ใช้วิธีแบบไหนใช้อะไรแก้ไขอย่างไรนะฮะคือต้องบอกว่าวิธีการต่างๆเนี่ยมันแล้วแต่คนแล้วแต่สถานที่นะฮะอาจจะไม่เหมือนกัน แต่วิธีการที่ผมจะบอกมันก็คือวิธีการที่ผมทำมา นานแล้วทำมา18 ปีแล้วแล้วก็นิ่งแล้วก็อยู่แบบนี้จะได้เอาไป แก้ไขปัญหาที่ตัวเองมีอยู่กันนะครับถ้าชอบคลิปนี้แล้วอยากจะแบ่งปันให้เพื่อนๆคนอื่นได้ เรียนรู้หรือได้รับรู้ไปพร้อมๆกันก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ ให้ท่านอื่นได้ทราบข้อมูลไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ